Walking on the roof，为心跳的节奏，是不是会暂停在世界的尽头？说不完的话，找不完的借口，是不是会狠心把我骄傲解剖？爱着谁的他，能否将你接受？是不是？
อ่ะสวัสดีนักเรียนเนาะ วันนี้นะครับเราจะมาอยู่ในใบงานที่ สิบสาม กันละอ่าใกล้แล้วนะลูกใกล้จะถึงใบงาน สิบห้า ที่เราจะเรียนรู้กันนะครับ ใบงานที่ สิบสาม นะครับ อันนี้คือหัวข้อเรื่องเด็กๆก็จดไปเลยนะลูกของกินแสนอร่อยนะครับ โอเคเนาะใครที่ครูแม็กบอกให้จดชื่ออื่นไปก็แก้ไขเลยนะครับ เอาเป็นชื่อเดียวกันเนาะของกินแสนอร่อย อ่ะ เรามาดูกันนะลูก ในหน้านี้เนี่ยหนูจะได้เรียนรู้ของกินง่ายๆ บางอย่างที่เราเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะ อย่างเช่น ไข่ดาว นมวัว อะไรอีก ปลาอะไรพวกนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ของกินก็เยอะมากเลย มีทั้ง เครื่องดื่มแล้วก็ของกิน อ่ะ ไปดูกัน อันแรกเด็กๆออกเสียงตาม ปายสุย ปายสุย ปายสุยตัวนี้แปลว่าอะไรลูก น้ำเปล่า เห็นไหมครับ ทีนี้เด็กๆย้อนกลับไปดูในใบงานของพวกหนูนะ หนูก็เขียนปายสุยตัวจีน อ่ะ เขียนตัวจีนนะลูก ไว้ในตรงไหนเอ่ย นี่ เห็นไหมครับ ไว้ข้างๆรูปภาพของหนูเองที่เป็นแก้วน้ำ พอหนูเขียนตัวจีนเสร็จแล้วเนาะ หนูก็ไปฝึกพูดต่อไปเลยนะครับ แต่ถ้าใครยังเขียนไม่เสร็จก็อย่าลืมกดพอสไว้ดูก่อนนะลูก คำแรกออกเสียงตามอีกรอบหนึ่ง เด็กๆออกเสียงตามหนึ่งสองเริ่ม ปายสุย เยี่ยมมากครับ ต่อไป พอเป็นขนมปังเด็กๆออกเสียงตามนะ เมี่ยนเปา เมี่ยนเปา อ่ะ หยุดพอส stop เลย แล้วก็เขียนตัวจีนลงไปข้างๆรูปของสลับ อ่า ไม่ใช่ซาลาเปาสิ ขนมปังนั่นเอง เมี่ยนเปานะครับ ต่อมาคือคำว่าหมี่ฟ่าน เดี๋ยวเสียงตามดังๆลูกแล้ว หนึ่งสองเริ่ม หมี่ฟ่าน หมี่ฟ่าน หมี่ฟ่านตัวนี้แปลว่าข้าวสวย หนูก็นำตัวจีนตัวนี้นะลูกนะ อ่ะ ใครเขียนอยู่คัดลอกเลยครับ เอาตัวจีนไปเขียนข้างๆคำว่าหมี่ฟ่าน ดังนั้นแล้วถ้าหนูจะส่งครูแม็กหนูจะต้องเขียนมาให้เรียบร้อยนะครับ ไม่งั้นก็อดได้ห้าคะแนนเต็ม ต่อมา ตัวนี้อ่านว่าเจียนต้าน เจียนต้านแปลว่าไข่ดาว เจียนต้านแปลว่าไข่ดาว เดี๋ยวครูแม็กขอไปเช็ครูปภาพนิดนึงเนาะ เจียนต้านไข่ดาวตัวภาษาจีนอาจจะเล็กไปหน่อย มาเดี๋ยวครูแม็กช่วย เราจะได้เขียนตัวจีนง่ายๆ เดี๋ยวเด็กๆบอกครูแม็กขาทำไมตัวจีนตัวเล็กนิดเดียวเองนะครับ สักครู่นะ ระหว่างนี้หนูออกเสียงไปก่อนนะลูกนะ ออกเสียงตามครูแม็กดังๆ เจียนต้าน เจียนต้าน เยี่ยมมากครับ แปลว่าไข่ดาว เจียนต้านไข่ดาว อ่ะ ประมาณนี้ พอไหวไหมลูก พอมองเห็นไหมครับ อ่ะ ครูแม็กให้ร้อยห้าสิบเลย อ่ะ โอเค นี่ เห็นไหมครับ เจียนต้าน ไข่ดาว ลำดับต่อไปก็คือ นิ้วนาย นมวัว คำศัพท์เนี่ยออกมาหลายรอบหลายใบงานเด็กๆ ดังนั้น มีโอกาสออกสอบสูงมากนะ เออ เด็กๆจำคำศัพท์ไว้เลย หนูก็เขียนตัวนิ้วนายไว้อยู่ข้างๆรูปนมวัวนั่นเอง ในใบงานที่ สิบสาม เลยนะครับ ต่อมาคำนี้ลูกออกเสียงตาม กัวจื้อ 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 หนูก็เอาอักษรคำว่ากัวจื้อไปเขียนข้างๆกับน้ำผลไม้ น้ำผลไม้ในที่นี้อาจจะเป็นน้ำส้มก็ได้ ถูกต้องไหมครับ น้ำส้มก็ได้ น้ำอะไรอ่ะ น้ำแอปเปิลก็ได้ เพราะมันถือว่าเป็นน้ำผลไม้ทั้งหมดเลยนะครับ ตัวต่อมาลูกหยี อ่านใหม่ดังๆ หยี ตัวหยีตัวนี้แปลว่าปลา เด็กๆ เด็กๆชอบกินหยีไหม อ่า หรือลองบอกตัวเองสิลูก หนูชอบกินหยีหรือเปล่า ดังนั้นตัวหยีตัวนี้นะ เด็กๆก็เอาตัวหยีตัวจีน เอาไปเขียนข้างๆกับนี่เลย เห็นไหมครับ ปลา ดังนั้นในหน้านี้เนี่ยเราจะมีคำศัพท์พื้นฐานง่ายๆอยู่ทั้งหมดเจ็ดคำ อ่ะ ครูแม็กพาไล่ โดยที่ไม่ดูของหน้าคำศัพท์แล้วนะ เด็กๆดูนะตามเมาส์นะลูก นม เอาไม่ใช่นมสิ น้ำเปล่าก่อน น้ำเปล่าออกเสียงตาม ปายสุย ขนมปัง เมี่ยนเปา ไข่เจียว เจียนต้าน ข้าวสวย ข้าวสาร หมี่ฟาด นม วัว นิ้วหน่าย น้ำผลไม้ เห็นไหมลูก ในนี้เป็นน้ำแอปเปิลก็เป็นกัวจื้อ และสุดท้าย ปลาก็คือหยี เด็กๆไประบายสีทั้งหมดเลย และอย่าลืมนะลูกทุกคำต้องเขียนตัวจีนให้ครูแม็กด้วยนะ ไม่งั้นอดได้ ห้า คะแนนเต็มนะครับ เสร็จแล้วก็นำมาส่งในชั้นเรียนได้เลยเนาะ ใบงานที่ สิบสาม ก็ขอให้เด็กๆตั้งใจทำนะ แอบใบ้ว่ามีคำศัพท์ออกสอบอยู่ด้วย อ่า โอเคนะลูก ลองไปฝึกทบทวนดูนะครับ